ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆ ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
ถ้าพี่รินามีโอกาสไปดูเดวิลรุ่นสามจะไปดูไหมคะ เอ๊ะแบบวันไหนนะ วันที่เท่าไหร่นะแป๊บนึงนะแต่น่าจะไม่ได้ไปเพราะว่าที่ <laughs> ที่กรุงเทพใช่ไหมก็เลยดีน่าจะต้องไปกรุงเทพด้วยก็เลยน่าจะไม่ได้ไปนะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้อยู่ค่ะเป็นกำลังใจให้ขนาดกรุงเทพก็ก็ไม่ไม่ได้ไปก็ไปญี่ปุ่นก็ไม่ยากเนาะ <laughs> วันที่เจ็ดใช่ไหมวันที่เจ็ดนะมีทำงานค่ะคือมันแค่ถ่ายคลิปเฉยๆเนาะไม่มีเรียนเต็มยังมีประชุมทีนี้ <laughs> ใช่แต่ก็น่าจะไม่ได้ไปแล้วค่ะเสียดายทีนี้อยากไปหารุ่นสามทุกคนแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้และอยากดูสเตจด้วยเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ก็เคยดู ดู performance ของ First Rabbit คนรุ่นสามมาก่อนมานิดนึงแล้วเนี่ยก็มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้แนะนำว่าเพลงนี้มันเป็นยังไงอะไรอะไรมันมันเพลงมันเป็นเพลงของไอดอลมันเป็นต้องทำยังไงอะไรมาให้มันเป็นประสบการณ์คนนั้นมาให้ทุกคนฟังอะไรนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นได้เท่านั้นมันได้ดูรอบทำรอบสองรอบอะไร รอบแรกแรกที่นี่นะยังไม่ได้พูดว่าเป็นยังไงอะไร ให้มันเขาเหมือนรุ่นสามเขามาทุกคนโชว์ให้ดูรินาก่อนเนี่ยนะดูก่อนแล้วก็ก็ที่รินาดูแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็บอกให้ทุกคนแล้วรอบที่สองมันรู้สึกแบบดีขึ้นเยอะมากๆก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทุกคนเก่งนะมันเป็นเป็นแค่แบบรินาพูดพูดแค่คำเดียวอ่ะนะไม่ได้พูดมาสิบรอบ ยี่สิบรอบนะก็รู้สึกว่าก็เหมือนรอบแรกรินาดูแล้วก็ก่อนที่จะมีรอบสองเนี่ยให้มันเป็นแนะนำว่าตอนทำท่านี้เป็นแบบนี้นะทำท่านี้ยังไงเพลงนี้เป็นตอนนั้นเป็นเนื้อเพลงแบบนี้ก็เลยจะต้องทำอารมณ์ยังไงแล้วรอบสองทุกคนก็มาทำได้ก็เลยรู้สึกว่ารุ่นสามทุกคนมันเก่งนะก็เลยตอนนี้นะรอแค่ตั้งแต่วันที่นะได้ดูแล้วก็จนถึงวันนี้จะได้มาเป็นพัฒนามาขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรก็เลยมันตื่นเต้นมากๆก็เป็นกำลังใจให้รุ่นสามอยู่ด้วยนะคะใช่มี member รุ่นสามคนไหนบ้างหรอคะที่เคยคุยกัน ทุกคนค่ะสิบแปดคนทุกคนได้คุยกันใช่ได้คุยกันมันคุยกันได้มันเยอะมากๆค่ะไม่ใช่แค่บางคนมาได้คุยกันทุกคนจริงๆใช่ตอนนั้นมาได้โอกาสที่ได้เจอกันกับรุ่นสามแล้วก็ได้คุยเรื่อง อะไรต่างๆมันแค่มันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รินาก็เคยเจอกับรุ่นสามแค่มันเป็นงานเผาอินชุบที่มันเตียวตอนนั้นก็เป็นมันเป็น fast performance ของรุ่นสามก็แบบไม่ได้คุยกันแค่ทักทายเฉยๆมาสวัสดีค่ะรินาค่ะอะไรนิดเดียว แล้วหลังจากนั้นก็เวลาที่เนี่ยจะจะต้องลงไปคนเทพมาไปทำงานหรือว่าทางวีซ่าอะไรแล้วก็รุ่นสามก็อยู่ที่หอก็เลยบางคนก็ได้เจอกันแล้วก็มันแต่ว่าไม่ไม่เคยคุยกันจริงจังเท่าไหร่แค่มาเป็นสวัสดีแล้วก็มันบางคนก็ทักมาว่าพี่รินะแบบนาสวัสดีค่ะอะไรมันนิดเดียวมันไม่ได้น่าจะเขาก็แบบยังไม่ค่อยรู้จักกันกับรินะเท่าไหร่ก็น่าจะมีทุกคนก็มีความเกรงใจกับรินะอะไร แต่น่าจะกลัวรินะก็ได้ เพราะว่ารินะก็ก็มันไม่ไม่ใช่คนที่มันมันก้าวไปหาคุยกันกับน้องๆอะไรนี้ ถ้ามันมีคนที่เขามาหารินะก็รินะก็อินดีแต่ว่ารินะนะไม่ค่อยไปเองอยู่แล้วเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นมันเป็นคนนี้เหมือนแค่คนนี้ได้คุยกันแค่คนนี้พิเศษอะไรอย่างนี้เราไม่ค่อยชอบแบบนั้นก็เลยให้มันอยากให้มันทุกคนเท่ากันก็เลยรินะก็ไม่ได้ไปหาคนนี้คนนี้อะไรอยู่เท่าไหร่ใช่ใช่แล้วมันได้คุยกันแบบมันเป็นมันแนะนำตัวว่าคนนี้มันอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็มันได้รู้จักกันแล้วก็เต้นด้วยกันอะไรอย่างนี้รุ่นสามน่าจะไม่คุ้นเคยกับรินะนอกนามรินะซัน ใช่ก็เลยเลยตอนนั้นที่รินะได้คุยกันกับทุกคนมันมันทุกคนแล้วใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นวันวันที่มีงานไทยทูโชวาโรตะที่คุณเต้แบบตอนนั้นรินะก็มันก็ก็มันสนิทกันกับรุ่นสามมาแล้วก็เลยไปวันนั้นก็เหมือนถ้ามันเจอรุ่นสามก็ไปถ่ายรูปกันคุยกันไม่ไม่ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเราช่วงนี้เป็นยังไงสบายดีไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยได้คุยกันเยอะอยู่ แล้วก็ก็ยังยังได้คุยกันใน ดี เอ็ม อะไร ดี เอ็ม ใน ไอ จี อะไรแล้วก็รู้จักกันมาทีละคนคุยกันทีละคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันรู้สึกว่านี่นี่เรายังไม่ได้พูดว่าสนิทสนิทมากๆนะเพราะนี่นะก็ยังไม่รู้ว่า เขาก็น่าจะทุกคนยังมีความเกรงใจกับรินะอยู่แต่รินะรู้สึกว่าได้รู้จักกันกับรุ่นสามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอนนี้มันเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่ ไปอีกนิดเดียวใช่วันจันทร์หน้าก็เลยมันอยากให้ทุกคนออกมาแบบเพราะว่าเพลง First Rabbit มันมีความเป็นน่ารักน่ารักน่ารักสดใสก็อยากให้มันเป็นเป็น character คนทีละคนมันเป็นออกมาดีแล้วก็อยากให้มันน่ารักสดใส First Rabbit ที่น่ารักสดใสแล้วก็อยากให้มันเป็นทุกคนมันสนุกสนุกกันกับเวทีแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองที่ได้แสดงครั้งแรกๆของ First Rabbit นะคะมีน้องรุ่นสามที่รู้สึกชอบไหมไม่บอกค่ะทุกคนน่ารักทุกคนน่ารักมากไม่มีใครมาเป็นคนมาโอชิคนนี้อะไรมันไม่มีใครพิเศษทุกคนน่ารักใช่มันมันทุกคนน่ารักกับกับรินากันก็รินาก็ก็ รักกับทุกรักทุกคนจริงใช่ถ้าคนที่รักรินารินาก็รักเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็เลยน่ารักทุกคน ใช่ค่ะอ๋อ รินาแบบมันไม่รู้ว่าทุกคนก่อนได้สู่เป็น Happy New Year for the Thailand ที่มันเป็นเราใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมจริงๆมันช่วงที่มันเป็น pre-order คนใส่ชุดว่ายน้ำรินะก็อยากโปรโมทคนตัวเองนะ <laughs> เลยลงรูปอะไรอย่างนี้จะได้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยรินะใส่ชุดแบบนี้เนาะอะไรจะได้ทุกคนรู้มาก่อนแล้วมันอยากซื้อถ้ารินะไม่มีรูปใช่ไหมก็เลยรินะไม่ได้มาโปรโมทอยู่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> แต่ก็รินะก็ซื้อของตัวเองนะเพื่อส่งให้ญี่ปุ่นเพื่อส่งให้แม่อะไรก็รินะก็ซื้อใน Shopee เองแต่ยังไม่รู้จะได้เมื่อไหร่รินะไม่มีรูปชุดว่ายน้ำตอนที่มันเป็นไทย photo set อะไรใช่ไหมแต่ว่าตอนที่มันเป็นไทยแล้วก็มันมันเราก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นเป็นรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย รินะก็อันนี้มาเราเก็บไว้แต่ว่าอันนี้มันสามารถมาลงโซเชียลไม่ได้เพราะว่าว่าเป็นไม่ใช่รูปจริงๆที่มันเป็นเราถ่ายรูปมาใช่ไหมก็เลยมันลงไม่ได้ก็เลยรินะทำเป็นทำเองที่มันสามารถมาลงได้มีหลายรูปใช่ไหมแล้วก็ถัดเองแล้วก็มาลงรูปแบบนี้ เห็นไหมคะ แต่รูปรูปตรงกลางก็ไม่ใช่มาจากของ official แต่ว่ารูปหลังกับรูปบนรู้สึกแปลกๆไหมคะเพราะทำไมรินะเป็นทำท่าแบบนี้คือวันที่ถ่ายชุดว่ายน้ำอะช่วงนั้นเป็น เอ เค บี เพิ่งเปิดซิงเกิลใหม่ในโมฮาโมรุโมใช่ไหมเวลาเวลาถ่าย photo set อะไรต่างๆจะมีมันเป็นคนที่มาพูดเพลงให้มันทำให้มันเป็นเราได้มา inner อะไรก็เลยมาเปิดเพลงของ เอ เค บี อะไรต่างๆใช่แล้วตอนนั้นก็มาพูดเพลงของเพลงใหม่แล้วรินะตอนนั้นกำลังรอคิวถ่ายของรินะอยู่แล้วเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็มาเต้นในโมฮาโมรุโมค่ะ ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเต้นในโมฮาโมรุแล้วก็นี่นะจริงๆในโทรศัพท์นี้นะมีคลิปนั้นนะแต่ว่าจริงๆนี่นะมันไม่ติดอะไรนะถ้าสำหรับรินะไม่ติดอะไรไงเพราะรินะเป็นคนญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าน่าจะดูเซ็กซี่ไปหรือเปล่าเพราะว่ามันเต้นในโมฮาโมรุมันเต้นแรงนะแต่ว่าใส่ชุดว่ายน้ำนะแต่ว่าคลิปนั้นมีสี่สิบสองวิเนี่ยตอนนี้น่าจะอยากให้ดูนะแต่ว่ามันเป็นให้ดูมันเป็นประมาณนี้ได้ไหม <laughs> ดู แต่ถ้าอันนี้รู้สึกไม่ใช่ชุดนะความทรงจำของรินะที่เนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำมันมีแค่คลิปนี้เท่านั้น <laughs> นางก็อยากให้ทุกคนเห็นนะเลยว่าไม่รู้ว่าถ้ารินะจะพูด คลิปนี้ในไลฟ์ของวันนี้จะดองหรือเปล่า <laughs> ก็เลยกลัว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.